สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ เป็นอีกครั้งที่จะมาทำคลิปเพิ่มอีกคลิปหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วทำคลิปมาหลายคลิปแล้วเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีเวลาตัดต่อเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ตั้งใจเอาไว้ว่า เดี๋ยวจะรีบเอามาลงเลยนะครับ คลิปนี้ก็คือเป็นเรื่องที่จะมาเล่านะครับ เรื่องเกี่ยวกับไปงานบ้านและสวน ได้อะไรมาบ้าง เสื้อเนี่ยก็จะอาจจะซ้ำๆนะครับ มันเป็นความบังเอิญ เพราะเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อใส่อยู่บ้าน หลายๆคลิปก็จะส่วนใหญ่จะใส่เสื้อตัวนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเสื้อแค่ตัวเดียว ช่วงนี้ มีงานบ้านและสวนแฟร์ครับ ที่ไบเทคบางนา ซึ่งทุกปีเนี่ยเราก็จะ มีโอกาสไปได้เราก็จะไปทุกครั้ง เพราะว่า มันอยู่ใกล้ๆบ้านเรา อยู่ตรงข้ามบ้านนี่เอง ใช้เวลาเดินทางก็แค่ประมาณ 10 นาที งานบ้านและสวนนะครับ จะมีเวลา 9:30 น.นะครับ ถึงประมาณ 3 ทุ่ม ก็ถ้าให้แนะนำเนี่ย ถ้าสมมุติว่าขับรถไปนะครับ ก็ควรจะไปเช้าๆหน่อย เพราะว่า จะได้ไปจอดที่ใกล้ๆ เพราะเวลาไปซื้อของในงานเนี่ย บางทีเรามีต้องขนของนะครับ ถ้าไปจอดไกลเนี่ย บางทีก็อาจจะขนลำบาก สำหรับคนที่เป็นเซเลเนตนะครับ Gold และ Platinum เนี่ย ข้างหน้าฮอลล์นะครับ ตรงที่จอดรถก็ลานจอดรถที่เสียเงินนะครับ ข้างใน indoor ก็ จะมีที่จอดรถให้นะครับ เอาล่ะ เรามาดูกันก่อนว่า ความรู้สึกของเรานะครับ ในงาน จริงๆแล้วเราไปมาทุกปี แต่ที่ต่างกันนะครับ เรารู้สึกว่างวดนี้ของน้อยลง อาจจะเป็นเพราะ เรื่องโควิดด้วยนะครับ แต่ทีนี้ การเดิน ดูของเนี่ย วันนี้พูดจริงๆว่า ของได้มาไม่เยอะ และไอ้พวกแหวนที่ลงๆเนี่ยยังไม่ได้ซื้อนะทุกคน ช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ยก็คิดนิดนึง มันก็ต้องเลือกนะว่าเงินเนี่ย จะเอาไปใช้ทำอะไร จะเอาไปลงทุนหรือจะไปซื้อของที่ตัวเองอยากได้ ทุกอย่างมันก็ต้องมีการวางแผนนะ แล้วยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร แต่ของที่ได้เนี่ย ช่วงนี้มันจะเป็น เทรนด์ที่ว่า สังเกตมานะ เทรนด์ใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ต้องใช้ถุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันจะเป็นของที่แบบสำหรับคนที่พยายามลดขยะทุกอย่าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาอวดว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ มาดูกันที่โบชัวร์ก่อนว่า ของข้อมูลที่น่าสนใจที่จะเป็นประโยชน์ได้อะไรมาบ้างนะ นี่เลย ส่วนใหญ่เนี่ย การไปเนี่ยประโยชน์ก็คือในเรื่องของการได้ connection ได้ที่ติดต่อข้อมูลนะ อย่างที่รู้ๆว่าจริงๆแล้วเรามี plan ว่าจะปลูกบ้านประมาณอีก 2-3 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กำลังหาข้อมูลเรื่องบ้านอยู่ มันก็จะเป็นพวกโบรชัวร์เกี่ยวกับบริษัทนะ รับสร้างบ้าน รับออกแบบบ้าน ซึ่งอันเนี้ยเราก็เก็บเอาไว้ในแฟ้มเวลาจะทำข้อมูลนะ เนี่ย แล้วก็มีพวกบริษัทรับสร้างบ้านอะไรพวกเนี้ย รวมทั้งแบบบ้านที่เราสนใจนะ ที่สำคัญเราเห็นชักจะมีเยอะแล้ว แล้วก็หวังว่าในอนาคตอ่ะ อยากให้มีเยอะๆก็คือพวกลิฟต์ผู้สูงอายุ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเราเป็นคนของเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีบ้าน3ชั้น เพื่อที่จะเก็บของ แน่นอนหนังสือเครื่องประดับ แค่นี้ก็กินเข้าไปชั้นหนึ่งแล้ว เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอีกล่ะ ทุกวันนี้ก็กองเอาไว้อย่างกับร้านขายของ ก็เลยต้องมีสัก3ชั้น แต่การมี3ชั้นมันก็จะต้องทำให้ต้องใช้ลิฟต์ เราก็ต้องมีลิฟต์ที่บ้าน สตาร์ทเริ่มต้นประมาณ1ล้าน สังเกตว่าราคาจะเริ่มลดลงจากเมื่อประมาณปี2ปีก่อนที่เคยไปถาม คือประมาณ2ล้าน5หวังว่าตอนปลูกบ้านจะถูกลงเป็นสัก 5-6 แสน หวังว่านะ แล้วก็พวกรับสร้างบ้าน รับออกแบบบ้าน interior ภายใน ก็เขาก็เอาโมเดล เอาเขาเรียกอะไร portfolio เอามาโชว์ เอาตัวอย่างมาให้เราดู เราก็สามารถดูแล้วก็คุยกับเขาได้ แต่อย่างที่บอกว่าเนื่องจากอีก3ปีเราจะปลูก เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บโบชัวร์พวกนี้เอาไว้ก่อนใส่แฟ้ม แล้วก็ทำเอาไว้ทำ research ต่อไป ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราไปแล้วเราได้อะไรกันบ้าง เมื่อกี้ที่บอกว่า เอาอย่างแรกดีกว่าเป็นชื่อเราเอง อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ เคยไปเจอที่สยามพารากอน ป้ายยังอยู่เลยจ้า นี่ เป็นกระเป๋าชื่อเราเอง ราคาที่สยามพารากอนนะครับ อยู่ที่เห็นหรือเปล่า 235 บาท เราได้มา 180 บาท บริษัทเขามาเอง ไม่ต้องวางที่ห้าง ก็เป็นกระเป๋า ตอนนี้ก็กะว่าจะเอามาใส่พวก USB แล้วก็พวกสายชาร์จเวลาไปอบรม หรืออยู่ที่บ้านที่ว่าขึ้นชั้น2ขี้เกียจเอาปลั๊กไฟไปด้วย ก็ เป็นอย่างแรกที่ได้มา จริงๆว่ากะว่าเดี๋ยวถ้าไปอีกรอบนึงอาจจะเอาใบที่มันใหญ่ขึ้นหน่อยแต่ยังนึกไม่ออกว่า จะเอาไปทำอะไร เพราะว่ามันเป็นชื่อเราไง แล้วคนขายร้านเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ชื่อเนี่ยมันขายไม่ค่อยดีหรอก มันต้องคนเฉพาะจริงๆ ซึ่งใครกันจะชื่อ X ถูกปะ อีกอย่างหนึ่งเนื่องจาก บ้านและที่ทำงานก็คือบ้านหลังที่สองนะครับ เรารักงานฉันรักงานฉัน เราก็อำนวยความสะดวกตัวเองนะครับ มันคืออะไรครับ มันคือกล่องใส่ ปากกาแบบแยก เราไม่ต้องมานั่งคุยนะครับว่า อันนี้เราจะใส่ปากกา อันนี้เราจะใส่กรรไกร นะครับ หรือ อันนี้เราจะใส่ไม้บรรทัด นะครับ เราได้หมด เราสามารถที่จะใส่ทุกอย่าง แล้วเราก็หยิบ โดยที่มันไม่ต้องมานั่งคุยค้นหานะครับ เพราะว่ามันมีช่องแยกของมันดีมาก ที่สำคัญนะครับคือ เขาวางเอนครับ จะเห็นว่า วางเอนอย่างนี้ มันทำให้หยิบกรรไกร หยิบปากกา หยิบไม้บรรทัดอะไรง่ายขึ้นครับ อันนี้กะว่าตั้งใจว่าจะเอาไปวางที่ทำงานครับ ชิ้นละ100 บาทเท่านั้น จริงๆซื้อ2ชิ้นน่ะ เหลือ ชิ้นละ90 บาท 2 ชิ้น180แต่เราไม่ซื้อเพราะว่า รู้สึกว่า ไม่เอา เกะกะ มีแค่ชิ้นเดียวพอ อีกอันนึงนะครับ ที่ทุกวันนี้ทุกคนก็ต้องใช้นะครับ มันคือ มาร์คปิดปากนั่นเองนะครับ มาร์คปิดปากที่ เป็นการใช้ผ้าเพ้นลายนะครับ มา ข้างในเนี่ยครับ เป็นผ้ามัสลินแบบ ทั่วไปที่เขาบอกว่าสามารถกันโควิดได้นะครับ ซับ2ชั้น ข้างนอกก็เป็นผ้ากันน้ำนะครับ แล้วก็ มีเหล็กนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอลองใส่สักระยะหนึ่งก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วผ้าอันนี้มันมีหลายยี่ห้อ แต่ว่าส่วนใหญ่อะ ถ้าซื้อแบบถูกๆอะมันจะใส่แล้วมันอบร้อนแล้วก็สิวก็จะขึ้นอย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่า ยังไงมันก็ต้องใส่แล้วสิวมันก็ขึ้น โอเค เพราะฉะนั้นโอ้รู้สึกว่า เราจะปรับเก้าอี้ต่ำไปสักครู่ โอเค มันก็ จะค่อนข้าง ใส่แล้วมันก็จะอึดอัด เราก็เลยซื้อมาใหม่ อีกอันนึงจากที่เรา ออกกำลัง เราจะบอกว่าอันนี้เราไม่รู้ว่าเขาคิดราคาเราถูกหรือเปล่า คือพ่อเราไปถาม แต่นี่เวลาเราไปเราเดินแยกกันนะ พ่อเราไปถามอ่ะ อันนี้คือผ้าซับเหงื่อ มันจะเป็น ผ้า nano super cooling towel มันเป็นผ้าที่ พอเวลาเหงื่อออกอ่ะซับแล้วมันจะรู้สึกเย็น ที่หน้าเหมือนมีเมนทอลอยู่ อันนี้คือใช้อยู่ประจำ คือพ่อเราไปถามอ่ะ ที่ร้านมันบอก500แต่นี่คือเราซื้อมา100ไม่รู้ตกลงว่า ใครถูกใครผิด แต่นี่คือซื้อมา100แล้วกะว่า เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้จะไปซื้ออีก เพราะว่า ตอนนั้นพ่อเคยซื้อมาให้อ่ะ ก็ราคาประมาณ500นี่แหละ แต่นี่คือมัน100ไง ก็ไม่รู้ว่า คนขายบอกราคาผิดหรือเปล่า หรือบอกราคาพ่อผิด อีกอันที่ได้มานะ อีกร้านหนึ่งอันนี้เยอะหน่อยก็คือพวกของที่เราบอกว่าเป็น ของสำหรับ เทรนด์รักโลกนะ ที่น่าสนใจ มาแล้ว เคยไหม ในการที่ ไปกินข้าวแล้วไม่ชอบใช้ช้อนพลาสติก ไปกินไก่ KFC แล้วใช้ช้อนพลาสติกแล้วมันหัก ไก่เท็กซัส เรามีปัญหานั้น เพราะกินแล้ว ช้อนมันหัก เพราะเรา แล้วมันก็กินไม่อร่อย เรามีคำตอบให้ครับ คือ ช้อนพับได้สแตนเลสนะครับ นี่เป็นช้อนสแตนเลสพับได้ มีส้อมด้วย แล้วก็มีด พร้อมนะครับ ที่จะไปกินไก่เท็กซัส โดยที่ ในเมื่อ ร้านใช้ช้อนพลาสติก เราก็ตอบรับกระแสรักโลกด้วยกันที่เราพกช้อนสแตนเลสไป แล้วก็อยู่ในถุงแค่นี้เอง นี่ฝ่ามือเรา ขนาดประมาณบัตรรถไฟฟ้า พับเก็บได้ ยังไม่ได้ลองนะ อันนี้คือเพิ่งซื้อมารีวิวให้ดู ประมาณเซตหนึ่งประมาณ100-200 คืออันนี้จำราคาไม่ได้ละ แต่ไม่แพง คือ เห็นถามราคาแล้ว โอเคเอาอะ ไม่แพงมาก แล้วก็มีถุงให้ ซึ่งถุงนะก็เป็นแท็กกาววิทยาศาสตร์นะ แล้วนี่ พิเศษที่เขาแถมนะ ก็คือ ถุงสำหรับใส่ ช้อนส้อม ซึ่งจริงๆมันสำหรับออกแบบมาให้สำหรับใส่ช้อนส้อมที่ ปกติไง มันก็เลยยาวๆนิดนึง เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่อะไรที่เป็นแท่งๆ อาจจะใส่ปากกาหรือใส่แปรงแต่งหน้าอะไรพวกนี้นะ ที่ว่ามันยาวๆหน่อย ยังนึกไม่ออก อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรามีช้อนส้อมแล้วใช่ไหมแต่เราต้องดูดน้ำ ไอ้หลอดดูดน้ำเนี่ย มันก็รู้สึกนิดๆอะว่าเฮ้ยเราทำไมเราดูดน้ำแค่ประมาณไม่ถึง5นาทีแต่มันก็ต้องใช้แล้ว มีนวัตกรรมนะครับหลอดพกพาจริงๆ Starbucks ก็เคยมีทำขายแต่ของ Starbucks เนี่ย มันเป็นซิลิโคน food grade ใช่ไหม อันนี้ไม่ อันนี้เป็นสเตนเลส เป็นแบบพกพาอย่างนี้คล้ายๆปากกาหมุนหมุนหมุนเวลาใช้ก็หมุน เขาจะมาพร้อมกับที่ล้างครับ นี่ ที่ล้างจะอยู่นี่ สามารถล้างหลอดได้ นะครับ หลอดดูสั้นไปใช่ไหมเพราะว่ามันทำให้ยาวได้นี่ง่าย หลอดสามารถทำให้ยาวได้ สามารถเอามา ดูดเฟปปูชิโน่ แกนเด้สตาร์บัคมอคค่าเฟปปูชิโน่ แก้ว grande low sugar low milk อะไร หาหอกได้หมด ใช้เสร็จก็แค่เอาเก็บ มีแถมที่ล้างให้ อุ๊ปส์ ที่ล้างมันก็ยืดได้นะเนี่ย ขนาดเท่าปากกา180มั้งถ้าจำไม่ผิด ที่ซื้อมาเนี่ยรวมแล้วเนี่ยในร้านเนี้ย540เอง อีกอันหนึ่ง ไทยซิอะไรเอ่ย เคยไหมกับการที่เอาอีกแล้วนะเคยไหม รู้สึกว่า เวลาเราเช็ดหน้าอย่างเงี้ย ใช้สำลีอ่ะเฮ้ยมัน อะไรอ่ะมันนิดเดียวแล้วเช็ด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 โทนเนอร์หรือเช็ดพวก cleansing เครื่องสำอางอ่ะเช็ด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  เฮ้ย ยังไม่เลอะอะไรเลยแต่ต้องทิ้งสำลี มันเสียดาย นี่คือนวัตกรรมที่เป็นคำตอบคือ ผ้าที่ใช้แทนสำลีเป็นแบบบางเบา นะเช็ด เช็ดเสร็จ เอาไปขยี้ซัก5ชิ้น90ถ้าจำไม่ผิด5ชิ้น90ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณเนี่ย100ติดๆเนี่ย เราลองเอามาลองก่อน5ชิ้นเดี๋ยวกะว่าถ้าไปได้จะถ้าโอเคจะไปเอาอีกเพราะว่า เฮ้ยรู้สึกสำลีนี่มันก็เป็น เยื่อฝ้ายซึ่งมันก็ต้องมีการปลูกแล้วมันเป็นการสร้างขยะเพราะว่า เวลาที่ห้องนอนเนี่ยพอเช็ดเช็ดเช็ดเสร็จแล้วมันก็ต้องทิ้งแล้วอาทิตย์หนึ่งอ่ะคือรู้สึกเป็นคนเทขยะ เข้าขยะเล็กอ่ะตรงโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะเข้าไปที่ ถังใหญ่อ่ะก็รู้สึกเฮ้ย มันใช้ทำอะไรนักหนาวะ ตัวเองเนี่ยตัวเอง ก็เลยถ้าเป็นอันนี้เดี๋ยว เสาร์อาทิตย์ก็เอามาซักได้ ก็อาจจะใช้สักเช้าเย็นเช้าเย็นก็5วันก็10อัน ก็น่าจะเอาอยู่แล้วอาจจะมีสำรองสัก5อัน เดี๋ยวลองเอามาใช้ดูก่อนสัก 2-3 วัน แล้วเดี๋ยว อาจจะไปซื้อเพิ่ม โอเค นี่แหละ นี่คือสิ่งที่ได้ ถามว่างานบ้านและสวน ไปคุ้มไหม สำหรับคนที่ ต้องการจะหาของแต่งบ้าน ที่นี่มีทั้งกระจุกกระจิก เฟอร์นิเจอร์ที่เป็น สไตล์อินดี้อินดี้ที่ไม่ใช่ คุณซื้อมาจากโฮมโปรหรืออีเกีย ที่แบบค่อนข้าง niche สำหรับคนที่ชอบอะไรที่ special special พิเศษ ใช้ของพิเศษพิเศษที่ว่าไม่ใช่ ของเกลอๆอะไรเงี้ย ใช้แบบอีเกีย ไม้อัดถูกๆเงี้ย ที่นี่ ตอบโจทย์คือจะใช้ material ดีๆ ซึ่งปกติอะร้านที่เขามาออกอะเขาก็จะขายอยู่เฉพาะของเขา เวลาสมมุติอะเราจะซื้อ สมมติจะปลูกบ้าน เราต้องการจะซื้อกระเบื้องปูพื้นที่เป็นกระเบื้องปูพื้นแบบใน บ้านโบราณแบบละครรักแรกพบ ที่นี่มี แต่ คุณจะต้องไปติดต่อร้านนี้ ซึ่งคุณจะรู้ไหมว่าร้านนี้อยู่ไหน คุณก็ต้องไปหาเอา แล้วปลูกบ้านมันไม่ใช่มีแต่ปลูกกระเบื้อง มันอาจจะมีบันได มีตู้โต๊ะ ซึ่งคุณอาจจะ ฉันชอบ โต๊ะแบบนี้ แต่มันอยู่ที่ไหน ที่นี่ก็เหมือน รวมไว้ด้วยกันก็ น่าจะเหมาะ สำหรับคนที่แต่งบ้าน สำหรับขาช็อปนี่ไงขาช็อปก็ได้มาเนี่ย พวกกระจุกกระจิกพวกเนี้ย มีขายหน้าเดิน สำหรับคนบ้ากระบองเพชร อันนี้จะบอกว่าจตุจักรดีกว่า ราคาที่นี่ค่อนข้างสูงกว่าจตุจักร แล้วก็ ของเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีน้อยกว่า ดินกิโลละ70 บาทที่เห็น กระถาง สวยๆมีเยอะกว่าที่จตุจักรจตุจักร สวยๆคือแพงไปเลย สามารถมาดูกระถางสวยๆที่นี่ได้ นี่ก็เดี๋ยวว่าจะไปซื้อเหมือนกัน กระถางดินเผาสวยๆ แต่วันนี้ เอาแค่นี้ก่อน ยังไม่อยากซื้อแหลกวันแรก เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าจะซื้ออะไรเดี๋ยวนี้ เศรษฐกิจมันไม่ดีมันต้องคิดเยอะๆหน่อยนะเวลาซื้อของเนี่ย พอพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ เอาล่ะ เราว่าเราพูดมาเยอะแล้ว เวลาจะหมดละ เดี๋ยววันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนละกัน ก็ ไปกันได้ ไม่ เสียหายไปเดินเล่น ที่งานบ้านและสวนแฟร์ แถวนี้ก็จัดแค่ปีละหน นี่ก็เป็นโอกาสหลังจากโควิด จริงๆเขาต้องจัดมาตั้งหลายเดือนแล้ว แต่ ก็ถือเป็นโอกาสอ่ะ ก็ ไปกันเถอะ ไปเดินเล่น แก้เครียด โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ